Star Technique หรือเทคนิคดวงดาว เป็นแนวคิดของดร.พอล กรีน แห่งมหาวิทยาลัยเพอร์ดู ประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องจากดร.พอล กรีนเป็นที่ปรึกษาของบริษัทต่างๆ องค์กรใหญ่ๆจำนวนมาก ก็จึงคิดค้นเทคนิคใช้คำว่า Star S T A R เป็นแนวคิดในการกำหนดในเรื่องของการสัมภาษณ์งาน และต่อเนื่องมาเป็นการกำหนดในการทำงานได้ คำว่า Star มาจาก สี่ ตัวด้วยกัน S คือ Situation กำหนดสถานการณ์ สถานการณ์จำลองหรือสถานการณ์จริงก็ตามที ตัว T คือ Task กำหนดงานว่าจะต้องทำงานอะไร เพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ดังกล่าวนั้น A คือ Action จะต้องมีกระบวนการย่อยในการทำงานต่อเนื่อง เพื่อให้ไปสู่เป้าหมายตัว T นั้นอย่างไร และตัว R คือ Result ผลที่คาดหวัง เช่น เวลาเราสัมภาษณ์งาน เราอาจจะกำหนดสถานการณ์จำลองตัว S ขึ้นมา ว่าจะต้องขายสินค้าจำนวนร้อยชิ้นในการจัดงานครั้งนี้ สถานการณ์จำลองนั้นให้ผู้มาสมัคร วิเคราะห์ว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวที่อาจจะมีโจทย์รายละเอียดประกอบ เขาก็จะต้องคิดจากตัว S มาตัว T ว่างานนั้นเป้าหมายเขาต้องการขาย เขามีแนวทางที่จะต้องการขายสินค้านั้นอย่างไร แล้วก็มีตัว A คือ Action ต้องมีการทำงานกี่รูปแบบกี่ลักษณะหรือเชื่อมงานอย่างไร แล้วก็ Result สิ่งคาดหวัง ยอดขายเท่าไหร่ เป้าหมายการเติบโต ดังนั้นสถานการณ์จำลองนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสัมภาษณ์งาน แต่ต่อมาก็มีการขยายจาก Star Technique กลายเป็น Star Model หรือ Star Framework ก็คือเป็นการขยายเอาไปพัฒนางาน ดังนั้นหัวหน้างานต่างๆ อาจจะใช้เทคนิค S T A R ไปตั้งโจทย์ในการทำงาน ด้วยสถานการณ์ ด้วยเป้าหมายแนวทางที่ต้องการ กระบวนการทำงานและผลลัพธ์ที่ต้องการ ในปัจจุบันนี้ก็มีบริษัทต่างๆจำนวนมาก ใช้ Star Technique หรือ Star Model Star Framework นี้ ในการสัมภาษณ์งานและรวมไปถึงในการนำไปปรับปรุงในการทำงานจริงของบุคลากรต่างๆได้ ดังนั้นการใช้ Star Framework อาจจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ทั้งสองด้าน ตั้งแต่ Input นำคนเข้ามาด้วยแนวคิดนี้ หรือในการบริหารจัดการคนด้วยแนวคิดนี้เช่นเดียวกัน